เหมือนคนลากเก้าอี้ ครืด ครืด แล้วตามด้วยเสียงของแข็งกระทบพื้น กึก เหมือนมีคนวางอะไรลงโต๊ะ พี่ก้องสะดุ้งตื่นทั้งตัว เขานั่งนิ่ง ๆ ฟังอยู่บนเตียง ใจเต้นแรงแบบไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่กล้าลุกไปทันที เพราะมันไม่ใช่เสียงจากบ้านข้างๆ มันชัดเจน เหมือนกับอยู่ในบ้านเขาเนี่ยแหละ เขารวบรวมสติ ลุกไปหยิบไม้กวาดที่พิงผนังไว้เป็นเหมือนอาวุธ แล้วเดินช้าๆ ผ่านห้องนั่งเล่นไปครัวครับ พอเปิดไฟ ครัวว่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนคือ ถ้วยน้ำที่เขาวางไว้บนโต๊ะกินข้าวเมื่อก่อนนอน มันเลื่อนจากตำแหน่งเดิมไปเกือบชิดขอบโต๊ะ เหมือนมีคนจับเลื่อน พี่ก้องยืนมองถ้วยน้ำนั้นแล้วค่อยๆ เกลียนน้ำลาย เขาเอามือแตะถ้วยมันเย็นปกติ ไม่มีหยดน้ำหก ไม่มีรอยมือให้เห็น เขาเดินสำรวจรอบบ้าน ตรวจประตูหน้าต่าง ล็อกอยู่ครบ ซี่เหนึกหน้าต่างก็แน่น ไม่มีทางมีคนเข้ามาได้ เขากลับมานอนแต่คืนนั้นหลับไม่ลง เช้าวันต่อมาพี่ก้องไปทำงานแบบง่วงๆ และแวะซื้อกาแฟร้านหน้าปากซอยครับ เขาเจอคนแถวนั้นนั่งอยู่ เลยลองถามแบบไม่ให้ดูเหมือนกลัวผี เขาถามว่า ซอยนี้เงียบดีนะครับ คนขายกาแฟทำหน้าคิดก่อนตอบ น้องอยู่หลังกลางเหรอ ก่อนหน้านี้มีคนเช่า แต่ย้ายออกไวมาก อยู่ไม่ถึงสองเดือน พี่ก้องถามว่าทำไมครับ มีปัญหาเรื่องบ้านเหรอครับ คนขายกาแฟไม่ตอบตรงๆ แค่หัวเราะแห้งๆ แล้วพูดว่า ไม่รู้ เขาบอกนอนไม่ค่อยหลับคำว่านอนไม่ค่อยหลับมันฟังดูธรรมดา แต่ในสายตาคนพูดมันมีอะไรซ่อนอยู่ เหมือนเขารู้มากกว่านั้น แต่ไม่อยากพูด คืนนั้นพี่ก้องกลับบ้านเร็ว เปิดเพลงเบาๆ ให้มีเสียงในบ้าน เขาทำกับข้าวกินเอง แล้วพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นปกติ ก่อนนอนเขาเอาถ้วยน้ำวางไว้ที่เดิม แล้วตั้งมือถือถ่ายวิดีโอไว้บนชั้นวางทีวี ให้กล้องหันไปทางโต๊ะกินข้าวกับครัวเผื่อจะจับภาพอะไรได้ เขากดอัดวิดีโอแล้วปิดไฟนอนครับ เวลาประมาณตีสองกว่า เขาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองอยู่ปลายเตียง มันไม่ใช่เสียง ไม่ใช่ฝันแบบมีภาพ แต่มันเป็นความรู้สึกหนักๆ กดหน้าอก เหมือนอากาศในห้องข้นขึ้น หายใจไม่เต็มปอด พี่ก้องพยายามจะขยับตัว แต่เหมือนร่างกายมันหนัก เขาบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้เชื่อเรื่องผีมากก่อน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาได้ยินเสียงลมหายใจ ไม่ใช่ลมหายใจตัวเอง เป็นเสียง ฮึก ฮึก